ทุกคนจากโรงแรมหรูหราหมาเห่าชฎาแอทนครนะครับทุกคนนั่งรถสองแถวมารอแป๊บเดียวเองระหว่างถ่ายไปรอไปก็ได้อีกหนึ่งคลิปบรรยากาศรอรถนะฮะทุกคนเพราะต้องเอามือถือมาซ่อมจ้ะก็มาลงตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเห็นสะพานลอยที่สวยที่สุดก็จะอยู่ที่จังหวัดนครเมืองพระธาตุทองคำเนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นเก๋งจีนเป็นแบบแนวมุสลิมก็มีนะเขาบอกแต่ว่าจะอยู่อีกรู้สึกจะต้องหาให้เจอทุกคนเดี๋ยวเราต้องถ่ายไปเรื่อยๆเนาะแต่หาตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าต้องซ่อมมือถือให้เสร็จก่อนไม่นั้นเดี๋ยวรถหมดหกโมงสิบห้าเขาบอกว่ารถหมดไม่นั้นจะต้องเดินไปห้ากิโล สี่ห้ากิโลไม่เกินหกกิโลทุกคนเดินจากใจกลางเมืองตรงนี้นะเพื่อจะไปชฎาแอทนครนั่นก็ใจกลางเมืองนะเพียงแต่ว่าตรงนั้นใครอยากจะซื้อหมายความว่าซื้อใจนะครับนอนหรูหราแต่ว่าบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติทุกคนจ้ะ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วเนาะถนนหน้ารถไฟถ้าเกิดกลับหลังหันก็จะไปสถานีรถไฟนครจ้ะทุกคนจ้ะแต่ถ้าสุดแบบนี้เราจำได้นะว่าไปเอ่อแยกถนนพัฒนาการคูขวางอะไรของเขาก็จะมีชื่อน่ารักน่ารักของเขาอะนะครับนี่ห่างกับหลังหันรถไฟเห็นไหม เห็นไหมสุดนะที่หลังคาสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละนะฮะรถไฟนครศรีธรรมราช อู้ยหมาน่ารักจัง เย็นสบายแอร์มันเข้าใจมานอนนะจ๊ะหมาหมาเย็นหมาเย็น เราก็จะไปห้างสหไทยนะทุกคนเนาะ ห้างที่เราคุ้นเคยที่สุดในชีวิตแล้วที่เวลามานครศรีธรรมราชบอกตรงไม่ได้มาบ่อยนะเขาบอกว่าบางคนบอกว่าทำไมรู้ไปหมดถนนถนนไม่ได้รู้หรอกก็อาศัยความที่เคยมาแล้วก็จดแล้วก็จำทุกคน นะครับอย่างรู้จักว่าที่นี่มีถนนราชดำเนินถนนศรีปราด นะครับโอ้เราเคยไปกินข้าวมันไก่ ว้ายตกใจนึกว่าตัวอะไรนก ข้าวมันเอ่อข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่อะไรสักอย่างข้าวมันข้าวมันหมูข้าวมันอะไรนะ เออทุกคนอ๋อข้าวมันแกงเออข้าวมันแกงของนครเขาดังนะของฝากเขาเยอะนะขนมลา กะปิกะปิปลาทำมาจากปลาอันนี้ก็ไม่เคยกินนะแต่เขามีชื่อทุกคนดูที่เมืองใหญ่มากแต่ว่าห้างสหไทยตรงนี้เขาอยู่ยั้งยืนยงมานานมากนอกเหนือจากจะมีห้างอื่นๆที่ผุดขึ้นมาตามสมัยนิยมแต่ว่า ความเป็นตำนานของเมืองนครศรีเนี่ยอย่างเอ่อ ความเป็นตำนานคู่กับความทันสมัยอย่างโรงแรมเห็นไหมก็เป็นโรงแรมชฎาแอทนครผุดขึ้นมานะครับอยู่ในทำเลทองที่แบบไม่ได้มาพลุกพล่านแออัดแต่อยู่นอกเมืองไปนิดนึงใช้คำนี้แล้วกันอ่ะเรายอมใช้คำว่านอกเมืองแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดในเมืองเนี่ยมันแออัดคนก็อาจจะชอบอีกแบบหนึ่งชอบเป็นธรรมชาติต้นไม้สวยต้นฟงต้นเฟิร์นบึงน้ำหาดูยากยังกลับอยู่แบบ ป่าแอฟริกาที่แบบมีความเจริญแบบทันสมัยอะทุกคนเข้าใจปะเนี่ยห้างสหไทยพลาซ่า นี่ฮะทุกคนเห็นไหมนั่งรถสองแถวสิบห้าบาทไปชฎาแอทนครหรือไม่ก็นั่งมาที่นี่ก็สิบห้าบาทเท่ากันเลยทุกคน นี่ร้านขายหนังสือ ซี เอ็ด เขาก็มีขายเหรอมีคนอ่านหนังสืออยู่อีกใช่ไหมเดี๋ยวพามาดูนิดนึงก็แล้วกันว่ามานครศรีแล้วก็มีความรู้ทุกคน ผลงานเขียนของเราเมื่อก่อนเคยติดอันดับ top สิบนะ เล่มแรกอะนะฮะเขียนสองเออสี่เล่มเล่มแรกกับเล่มที่สองขายดีมากแต่ตอนหลังๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากจะเขียนแล้วเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้ออ่านกันแล้วทุกคนแต่ก็มีค่ะความจำเป็นของหนังสือแต่มันก็เป็นคลาสสิกอมตะฮะทุกคนจ้ะ เนี่ยหนังสือการ์ตูนนี่ขายดีมากเลยนะยุคนี้ นะครับไปเราเดินเข้าแล้วเดินออกเดี๋ยวก็หาว่ามาถ่ายอะไร เห็นไหม ช่องของเราเป็นช่องง่ายๆสบายๆพาเที่ยวพาชมเมืองที่ไม่ซ้ำใครนะฮะทุกคนจะซื้อเสื้อผ้าก็มาอุดหนุนที่นี่ได้นะ ห้างสหไทยทุกคนก็คือเดินตรงมาจากรถไฟอะฮะก็จะมีอยู่ห้างเดียวนะฮะ แล้วก็สองแถวท่าศาลาก็ไปนอนพักผ่อนชมวิวต้นกูดต้นเฟิร์นที่ชฎาแอทนครทุกคนจ้ะ มือถือเราอยู่ชั้นสามทุกคนแต่ที่อาหารที่เราชอบมากที่สุดนะ เค เอฟ ซี ทุกคนจ้ะจะบอกให้เป็นสิ่งที่แบบ ชอบมาก เค เอฟ ซี ซอสเขาอร่อยไก่เขาก็แบบไปสาขาไหนก็เหมือนกันนะฮะไม่ไม่ผิดเพี้ยน นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านมือถือที่นี่เขาจะซ่อมให้เราได้ไหมเนาะเราก็จะได้รีบนั่งรถกลับไปพักผ่อนชาร์จแบตไลฟ์สดว่าเราอยู่ที่ชฎาแอทโฮเทลแอทนครศรีจ้ะทุกคน อ่านี่ไง อุ้ยเรามาเจอร้านนี้เลิศมากทุกคนจ๋า สหไทยแม่ค้าน่ารักใจดีช่วยเราเปิดเครื่อง
ใช่ช่วยฟรีฟรีด้วย
เป่าคาถาแบบว่าใช่แบบว่าเนี่ยค่ะน่ารักที่สุดเลยใครมาอุดหนุนนะชื่อร้านอะไรนะร้านหนูอะ ตรงเนี้ย
ร้านกีตาร์โมบาย
เนี่ยจำหน้าไว้อูต้าโมบายใช่ไหม
กีตาร์ค่ะกีตาร์
กีตาร์หนูชื่อกีตาร์ใช่ไหมอ่าหนูชื่อกีตาร์ทุกคนขึ้นมาจากกิน เค เอฟ ซี มาเจอเนี่ยค่ะศูนย์ศูนย์มือถือที่นี่หนึ่งเดียวค่ะ เนี่ยค่ะเขาเป็นมิตรมากเมืองนครมีแต่คนดีๆเมืองพระธาตุหนูเป็นคนนครของคนนครไหม
คนนครค่ะ
อำเภออะไรอ่ะ
หาสาระจ้ะ
นี่ไงก็โรงแรมชฎา
ใจดี
มาโรงแรมชฎานั่งรถสองแถวสิบห้าบาทแล้วก็โรงแรมหรูหราวิวสวยมากวิวสวยห้องรถห้องรถมากเธอมีอาหารเช้าด้วยนะ
ลามาเลยใช่ไหม เลิศ จริงเหรอ
โรงแรมเขารถจริงนั่งรถสองแถวว่าเวลากลับท่าศาลาหนูไม่อยู่ที่นี่แล้วสิไม่ได้ต้องกลับบ้านต้องกลับไปกลับเหรอไปกลับท่าศาลาเออแถวนี้เนาะอ๋อก็โรงแรมชฎาอยู่ตรงกลางระหว่างที่นี่กับท่าศาลาอ่ะถ่ายก็ไปพูดไปเดี๋ยวเขาหาว่าเขาหาว่าทำไมทำไมถึงอวยร้านนี้เพราะร้านนี้เขาดีจริงค่ะทุกคนจ๋า
อยู่บ้าน
ร้านนี้เขาดีจริงอ่ะมีกล้องวงจรปิดถ่ายเราด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อื
ถ่ายไว้เบคเมย์
มกีตาร์
เบคเมย์ลูกค้า
กีตาร์ไอโฟน ใช่ไหม กีตาร์ ไอโฟน นะชื่อร้าน กีตาร์ ไอโฟน
ไม่กีตาร์โมบาย
กีกีตาร์โมโมบายอ๋อโมบายอ๋อโอเคนี่มีโรงหนังด้วยนะจำง่ายๆอยู่หน้าเมเจอร์เลยทุกคนจ๋านี่ฮะ เดี๋ยวเก็บค่าตัวมาด้วย <laughs> ค่าโฆษณา <laughs> ทุกคนเราพยายามที่จะแบบหาร้านคาเฟ่บนเนี้ย ไอ้พนักงานที่ร้านก็บอกว่าเจ้าของธุรกิจเยอะไม่กล้าให้เบอร์ไม่อยากให้เบอร์เห็นไหมโอกาสมาแล้วแทนที่เราจะได้โปรโมทร้านให้นะกลายเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานอะ พูดเองเลยนะว่าเขาไม่สะดวกเจ้าของไม่อยู่เจ้าของไม่เข้าเจ้าของไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออปล่อยมึงถ้าอย่างนั้นโอเคไหมถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่โชคชะตาเราอุตส่าห์บอกว่าเรามาจากกรุงเทพจะโปรโมทร้านให้ฟรีอย่างเงี้ยอ่ะพนักงานร้านก็แบบไม่ให้ไม่ให้เบอร์เจ้าของแต่บางร้านให้ง่ายมากเลยนะง่ายมากอันนี้เป็น Food Forest เป็นศูนย์อาหาร food court บนห้างสหไทยจ้ะทุกคน นะฮะโอ้ยดูสิน่าทานมากเลยทุกคนเห็นไหมพาชมบรรยากาศของการแซ่บ ก็กินตรงนี้เสร็จนั่งสองแถวสิบห้าบาทไปลงที่ชฎาแอทนครได้เลยจ้ะทุกคน เนี่ยทุกคนที่แน่ๆคือขวัญใจของเราคือ เค เอฟ ซี เห็นไหมนี่ เค เอฟ ซี เนี่ยฮะที่นั่งชาร์จแบตตรงนี้ฮะเลิศมากทุกคนเขาแบบมีความมีน้ำใจมันก็เลยทำให้อ๋อธุรกิจของเขาอะเจริญรุ่งเรืองนะฮะ ใช่ไหมเขาจะไม่เห็นแก่ธุรกิจแต่เขากลับเป็นการให้ไงการให้คือการประชาสัมพันธ์นะบอกต่อถูกไหมบอกต่อคนที่แบบได้รับเนี่ยเขาก็จะไปบอกต่อเรื่อยๆแล้วก็เป็นมงคลกับคนที่ให้ด้วยคนที่รับเขาก็สุขใจทุกคนนี่ฮะอุ้ย นี่ฮะร้านเราเจอเลยกลับมาร้านเดิมเสร็จแล้วยังจ้าปิดปิดฟิล์มอุ้ยดูสิก็ติดฟิล์มให้ดูสิทุกคนบรรจงมาก เดี๋ยวพาไปดูหนังดูหน่อยว่ามีเรื่องอะไร ว่าเรื่องเอ่อหัวใจเถื่อนเข้าหรือยังคงยังไม่เข้าหรอกอาจจะเข้าเรื่องจำเลยรักมนต์รักอสูรก่อนอะไรประมาณนี้อ่านี่ฮะบรรยากาศโรงหนังที่นครศรีธรรมราชทุกคน อืม อุ้ยอันนี้อยากได้จังเลยแอปเปิลอ่ะเนาะ สวยป๊อปคอร์น โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะนั่งรถสองแถวไปชฎาแอทนครนะฮะทุกคนจ๋าเจอกันที่โรงแรมหรูๆนะเดี๋ยวเจอกันนะจะพาลงไปดูเอ่อดงเฟิร์นดงกูดตรงที่เป็นหนองน้ำสวยๆวิวปังมากทุกคนแล้วก็บริการดีมากน่ารักมาก สุดๆ